เมียพี่อ่ะไม่อยู่บ้านใช่ไหม
อืม ไม่อยู่
ขอก่อนหน่อยสิ
จูนั่งก่อนเถอะ เดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำมาให้
ที่รักหนูไม่อยากอยู่แบบหลบๆซ่อนๆแบบนี้ พี่อ่ะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะ
แต่จูก็รู้นี่ว่าพี่มีครอบครัวอยู่แล้ว
แล้วพี่มายุ่งกับหนูอีกทำไม หนูอ่ะยอมคนด่าว่าเป็นเมียน้อยของพี่อ่ะ เพื่อที่จะได้ทนอยู่กับพี่ แต่พี่อ่ะไม่คิดที่จะทำอะไรเพื่อนหนูบ้างเลยเหรอ
คุยอะไรกันอยู่อ่ะ อ้าวเงียบทำไมอ่ะ
เอ่อ ไม่มีอะไร นี่คือ
อ๋อ เพื่อนร่วมงานของพี่สินะ เพื่อนมาบ้านทั้งทีให้กินแค่น้ำเปล่าเนี่ยนะ ไปพี่ป๊อปเอาไปซื้อผักให้ลี่หน่อยเดี๋ยวลี่ทำกับข้าวให้ทานเย็นนี้
อืม ได้
สวัสดีค่ะฉัน
ฉันได้ยินหมดแล้วแหละที่เธอ แล้วเธอรู้ไหมว่าความผูกพันคืออะไร ระหว่างฉันกับเขาอะความผูกพันก็เหมือนกับมือซ้ายและมือขวา ถ้าแค่จับมือกันว่าเฉยๆอะมันคงไม่ได้พิเศษอะไร แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งอะไม่มีมือใดมือหนึ่งก็เหมือนคนพิการ และฉันก็เชื่อว่าเขาคงไม่อยากพิการแน่
แต่เขาบอกฉันเวลาที่เขาอยู่กับเธออะชีวิตเขานะช่างจืดจางไม่มีสีสันอะไรเลยในชีวิตอะ ยิ่งตอนนอนนะ เขาแทบไม่อยากมีอะไรกับเธอด้วยซ้ำ แต่ต่างกับฉัน เวลาที่เขาอยู่กับฉันอะ เขาอะนะ สนุกกับฉันได้ตลอดทั้งคืนเลยแหละ
ฉันยอมรับนะว่าฉันไม่ได้สาวและสวยเหมือนเธอ ถ้าเธออยู่กับเขาบ่อยขนาดเนี้ย เธอก็น่าจะรู้นะว่าเขากินข้าวที่บ้านมากกว่ากินนอกบ้าน ก็อาจจะมีบ้างที่ออกไปกินข้าวนอกบ้านเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศและรสชาติ ถึงแม้ว่ารสชาติข้างนอกบ้านจะอร่อยยังไงอะสุดท้ายเขาก็กลับมากินข้าวที่บ้านอยู่ดี เพราะว่านี่คือบ้านของเขา ถ้าเธอคิดดีๆนะหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวัน ไม่ว่าจะวันไหน เทศกาลไหน หรือแม้กระทั่งวันวาเลนไทน์เขาก็ยังอยู่กับฉัน เคยมีวันสำคัญไหนบ้างที่เขาอยู่กับเธอหรอ และเธอยังคิดว่าเธอสำคัญอยู่อีกหรอแบบเนี้ย
แต่
ไม่ต้องแต่อะไรทั้งนั้นอะถ้าวันนี้เขาทิ้งลูกและเมียเพื่อไปอยู่กับเธอ และเธอจะมั่นใจได้ยังไงว่าวันหนึ่งเขาจะไม่ทำกับเธอแบบนี้บ้าง
ขอโทษนะที่มารบกวนอะ ถ้าเขากลับมาฝากบอกเขาด้วยนะ ว่าฉันจะไม่มีวันรักใคร ได้เท่ากับที่รักเขาอีกแล้ว
วางใจเถอะ ฉันจะบอกเขาทุกประโยคทุกคำพูดของเธอเลย
นี่ อยู่คุยกันก่อนสิ คือพี่
พี่ได้ยินหมดแล้วใช่ไหม
พี่ขอโทษ
คนที่พี่ควรจะขอโทษอะคือเธอ เธอเป็นคนดีนะ แต่เสียดายมาช้าไปหน่อย
ถ้าลี่ยกโทษให้พี่ได้ไหม
กระดาษขาวอะที่ไม่มีรอยขีดเขียนใดๆอะใช่ว่าจะสวยตลอดนะ เช่นกัน ครอบครัวที่ไม่เคยเจออุปสรรคใดๆ ส่วนใหญ่ก็มักจะอ่อนแอ
ทีแรก พี่คิดว่าถ้าลี่รู้เรื่องเข้า ลี่จะต้องโวยวายใหญ่โตแน่ แต่พี่นึกไม่ถึงเลย ว่าลี่จะเข้มแข็งกว่าที่พี่คิดไว้เยอะ
เข้มแข็งอะไรกันล่ะ แต่ที่ลี่ทำทั้งหมดก็เพราะครอบครัวของเรา
ลี่ พี่ขอโทษ
บางครั้งเราก็เจ็บจนจุก แต่ก็ต้องทำเป็นไม่รู้สึกอะไร ที่ยอมทำทุกอย่างก็เพื่อความรักของเรา